บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณเดชนะครับผมหรือว่าสวัสดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี ครับเดี๋ยววันนี้เอาปลา หาอยู่หากินล้วนๆครับวันนี้ เอฟ ซี ดีพักแอนไนครับไป ใส่ด่างทิ้งไว้ครับผม
ครับ
ค้างคืนไว้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ พยายามแต่เช้าเนาะ
อ๋อไม่เอาที่ไล่ไปบอก
ไม่ต้องไล่หรอกค่ำแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวไม่ต้องไล่มันเดี๋ยวมันติดค่อยเอา
บอก
เออ ค่ำแล้วนะถ้าได้ก็คือนายได้แหละยังไงก็ต้องได้แต่ผมดูแล้ว
อืม
ไป พรุ่งนี้เช้าต้องหาบกลับเลย เอฟ ซี ไปบุ๊กครับผม ชมบรรยากาศไปเลยครับยามเย็น เอฟ ซี บุกครับผม ไปครับอ๋อ นี่ครับ ชมบรรยากาศยามแรงยามแรง ทวงหลวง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  ผม เดี๋ยวจะไปใส่ห้วยนะครับผมซี ว้าย เรากำลังใส่ปุ๋ยผม เฮ้ย เอาใครวะ หยุดเลย พอ เด็กอะยำแรงยำแรงครับผม เห่าคนหล่ออยู่ได้เนี่ยพูดเธอเนี่ย เห็นหล่อไม่ได้เห่าอย่างเดียว
ทำไรยูทูบอ่ะ
ฮะตัวเส้นไหน
ฮะ
ซุปไหน
ไหน
นี่นะครับฝากถึง แม่เอิง
เออ
นี่ครับเจ้าของเจ้าของนาปรัง เอฟ ซี นนนั่นพ่ออบนนนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ
พ่ออบนะฟังพ่ออบ
บรรยากาศยามแลงนะครับผม
ตัวไหนหลง
ปลาทั่ว
ไอ้ลงนะไอ้ลงตัวใหญ่ๆนะ
นี่นะครับผมเราจะใส่นะครับผมพอดีสูบน้ำพอดี พอดีของสูบน้ำสีนาข้าวน้ำแห้งนะครับผมขออนุญาตใส่ด่างปลานะครับผม เอฟ ซี นี่ครับผม นี่ครับผมปลาเยอะมากครับปลาบอลบะบะบะครับ
เหลืองเอาควายกินแล้วบอก
ควายกินแล้ว
พูดเป็นเล่น
เฮ้ย
ไหน
จริง
มันน้ำไม่พอไง
น้ำไม่พอ
เออใครเอา
ปุ๋ยไม่พอปุ๋ยมันแพงไม่มีเงินซื้อ
ปุ๋ยพอแต่ว่าน้ำไม่พอ
สวัสดีนะ เอฟ ซี พี่บ่าวทำอะไรนี่ นี่นะ เอฟ ซี มากับพี่บ่าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่ที่บ้าน
มากับพี่บ่าวรอบไหนได้จะกินปลารอบนั้น
ไปที่บ้านไม่อดอยากหรอก
อยู่กับพี่บ่าวไม่อดอยากบ่
ได้เรื่องเรื่องจะกินนะ
เรื่องกินไม่อดอยาก
เรื่องทองเรื่องเรื่องพูดถึง
แต่เรื่องเงิน เรื่องเงินเรื่องทองไม่มีให้ ไอ้ยา
พูดข้าวนี่ แต่อยู่
อืม นี่นะ เอฟ ซี มาใส่มองรอบนี้มาใส่ที่ ป่ารกหน่อยนึงเนาะ โอ้มันก็ไม่รกเท่าไหร่เลยเนาะ มันก็โอเคอยู่นี่ <coughs> นี่นะท่านผู้ชมพี่บ่าวก็ใส่มอง รอบนี้ไม่ได้เอาที่ไล่มาเนาะ คงเคงคงเคงเรานะ โอ้นี่มาคุงเพิ่นเยอะเนาะ โอ้ นี่ โอ้ไอ้นี่มันเจาะนี่นี่ดูท่าทางนี่พี่บ่าว นี่มะคุงนี่ กระรอกได้นี่ได ไม่กระรอกกับหนูเนาะ หนูมันไม่กินได้เนาะกระรอกได้ส่วนใหญ่เนาะ แถวบ้านผมเนี่ยมีกระรอกนะฮะ เอฟ ซี กระรอกกระแตเนาะ อันเดียวกัน โอ้ปลาพี่บ่าว โน่นโน่นไพรปลา มันจบแล้วเมื่อกี้นี่
ฮะ จ้ะ อามี อยู่โอ้อยู่
นี่นะ เอฟ ซี พี่บ่าวก็ลงปลานะฮะ เอามองมาใส่ใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็คาดว่าน่าจะได้ปลาเยอะวันนี้ พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าเนาะ เฮ้ยเฮ้ย พี่บ่าว
พูดถึง
อะไรนะ เมื่อกี้นี่
ปลาปลาดิ
คืออยู่ไหน มันคือแล้วนี่ มันได้แล้วความคือนี่ เมื่อกี้ เอฟ ซี เห็นปลามันโดดตรงนั้นน่าจะ ตำตำด่างนะฮะ
มีปลาปลาดิ
โน่นตรงโน้นนะ เอฟ ซี น่าจะตำด่างแล้วก็โดด พรุ่งนี้เช้าเราจะได้กี่ตัว เป็นกระสอบไม่อยากจะเชื่อ
แมวอยู่เยอะแมว
เหยาะแยะไม่ได้ด้วย เอาจริง แถวนี้ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยนิยมมาใส่มองกันเนาะเพราะมันรกเนาะ มีแต่เจ้าคนเดียวที่ชอบใส่มองตรงที่รกๆนี่ โดยปกติธรรมชาติแล้วเขาไม่ค่อยใส่กันที่รกนะ
เฮ้ยลงเหว
เออ
เยอะที่ปลา
นี่ใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ
มันเจ๊
พี่บ่าวก็
เฮ้ย
อันนี้คือทำไมถึงมาพาผมมาใส่ตรงที่มันรกขนาดนี้นี่
โอ้ยผมชอบรกเนี่ย
ผมเจ้าได้ชอบรกๆเนาะ
เออ
เจ้าชอบถางเนาะ
ชอบทาน
เออ ยิ่งรกยิ่งชอบ
รกรกมันไม่มีปลาหรอก
อืม นี่สูตรลับเลย เอฟ ซี
เคล็ดลับ
เข็ดแล้วก็รับ
พรุ่งนี้แล้วก็หามขึ้นเลย
หามขึ้นเลยหญ้านะ
เออยากนะ ปลามันมีกับปลา
หามหญ้าขึ้นใน เอฟ ซี พรุ่งนี้เตรียมตัว ตอนนี้นะก็กำลังใส่มองอยู่นะท่านผู้ชม ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจไอ้เถอะนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้
เดี๋ยวลองไล่นะ เรียกปลาขึ้นจีก่อน
โน่นน่ะปลาโดดแล้วโน่นน่ะ โอ้น่าจะได้อยู่นี่คืออยู่นี่
มันใจ
ก็แต่ว่าน้ำมันไม่ได้ลึกเนาะเท่านี้พอดีนี่กำลังลงปลาได้นี่เนาะ หว่านแหนี่สบายเลยเนาะ ไม่ใช่ก็สูบอีกสองสามวันน้ำมันจะหมดบ่นี่
ใช่ไม่รู้หรอก
เฉียดฉิวเลยเนาะ สักอาทิตย์หนึ่งนี่เนาะ อาทิตย์หนึ่งนี่ผมว่าไม่เหลือน้ำนี่นะถ้าสูบทุกวันนะ
เดี๋ยวก็ไม่เหลือแล้ว
แบบ ชนด่างตัวหนึ่งใหญ่ๆเนาะแล้วก็ม้วนด่างเลยเนาะ ให้เห็นเป็นขวัญตาซะหน่อย โชว์ เอฟ ซี ซะหน่อยว่าบ้านเรามีปลาใหญ่
อยู่รถปลาดิ
น่าจะดีนะ
ปลาเย็นอยู่รถ
โอ้น่ามาลงปลาได้แถวนี้เนาะ นี่ น่ามาลงปลาได้ เอฟ ซี
เดี๋ยวไล่คนตานะ เดี๋ยวไล่โชว์นะ
ไล่โชว์เลยเหร
โชว์เลย
อยาจะเอาโชว์เลย เอา
คุณหาคุย
พูดแล้วหาว่าคุยอีกต่างหาก อ่ะโชว์ก็โชว์ อ่ะพี่บ่าวก็ นี่นะ เอฟ ซี พี่บ่าวก็เริ่มไล่ปลานะฮะ ก็เป็นการไล่ปลาเพื่อเอาไปกินเย็นนี้เลย นะครับดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะ พี่บ่าวก็ไล่อยู่ตรงโน้นส่วนด่างของเราก็อยู่ตรงนี้นะ เอฟ ซี นี่เห็นไหมเป็นเส้นๆนี่คือด่างของเราใส่ไว้นะ เอฟ ซี แล้วก็รอดูว่า ด่างมันจะขยับ อะไรหรือเปล่านะ
น่าน่าช่วยนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยา เฮ้ย ไอ้ยา เฮ้ย ได้แล้วหนึ่งตัวหรือเปล่า มันติดหรือเปล่าแม่มันหลุดแล้วบ่ มันหลุดแล้วเนาะ
รู้ป่ะ
หลุดหลุดหลุด ไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามามามา ไอ้ยา คืออยู่เฮ้ย พี่บ่าวพี่บ่าวน่าจะได้อยู่เฮ้ยโน่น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 โอ้โห พี่บ่าวพี่บ่าวได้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 เอาเอาเอายกขึ้นยกขึ้น เฮ้ย โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ฮะ มันไปแล้ว เอามันคือว่าวจังสั้น
นั่นจริง
หลุดจริงเหรอ
ไปแล้ว ปลาใหญ่ไปท่านไม่อยู่หรอก
เฮ้ย
เออ
เอาไม่อยู่บ่
ไม่อยู่
ตรงนี้ก็ไม่อยู่บ่
ไม่อยู่หรอก อยู่ <coughs> ไปใหญ่
ปลาใหญ่
ช่อน
เฮ้ยไม่อยู่เลยเหรอ
อืมจัดเลย
แสดงว่าเราต้องหาด่างใหญ่เนาะ ถ้ายังมาไล่นี่เนาะ โอ้ย เอฟ ซี ทุกท่านเสียดายมากเลยมันชนด่างเมื่อกี้นี่ ไม่ได้เลยบ่ ชนทั้งสองทีนะ
ปลาใหญ่นะ
โอ้ยเสียดาย เอฟ ซี ปลาใหญ่เนาะ ปลาใหญ่ใน เอฟ ซี ชนชนมอง ไม่ได้นะระทึกมากเลยเมื่อกี้นี่ อ่ะโอเคนะก็พลาดนิดหน่อยนะ เอฟ ซี
เอา
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เอฟ ซี พรุ่งนี้ลุ้นกันแต่เช้านะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ของพี่บ่าวไทโซ่นะ บ่าวไทโซ่ โอ้โหนี่นะ อย่าข้ามโฆษณา ต้องดูให้จบ เออเอา ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ